Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียด และวันนี้ที่เห็นนั่งสวยๆอยู่ตรงนี้ก็คือใครวะ อาชลา
Siap
โอชลาไปก่อน
Siap lah.
เชียบครับ โอเคลูกเพื่อนก็มาด้วยนะครับผมโอเคนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้คนที่นั่งสวยๆตรงนี้ก็คือแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสาวนะคะ เป็นFC ของบังเอียดค่ะ มาจาก ตรังค่ะ
โอ้ยมาจากตรังมาทำอะไรครับ
มา หัดเล่นตะกร้อค่ะ
เอ้ยมาแล้วนึงก็ค่าตัวกี่บาทครับวันนี้จ่ายตังค่าสอนบังเอียดกี่บาทครับ
3 วัน
3 วัน <laughs> ไม่เราเล่นครับบังเอียดให้ฟรีนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนให้ผู้หญิงนะครับซึ่งนะครับน้องผู้หญิงคนนี้ก็ไม่มี ทักษะการเล่นมีไหมไม่มีใช่ไหมไม่เคยเล่นแต่ก็มาก่อนนะครับและก็บังเอียดก็ ไม่อยากจะสอนพื้นก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้น้องเขาตั้งใจมาเรียนฟาดโดยเฉพาะนะครับผมบังเอียดก็เลยจะ สอนฟาดโดยเฉพาะเลยนะครับผมไม่ต้อง คือบางเอียดก็รู้นะครับว่าหลักการมันต้องเริ่มจากการเดาะพื้นฐานทุกอย่างมันก็ไปตามหลักการนะครับแต่ว่าทำไงได้นะครับ เมื่อจุดประสงค์ของคนที่มาอยากเรียนกับบางเอียดก็เขาอยากจะฟาดเป็นนะครับไม่อยากจะเดาะเป็นนะครับบางเอียดก็เลยสอนฟาดไปเลยนะครับ ตามลำดับขั้นตอนของบางเอียดเองนะครับซึ่งบางเอียดก็ไม่ได้เก่งมากนะครับตามที่น้องๆเห็นครับเล่นประมาณนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราตามไปรับชมเลยว่าการสอนการเรียนฟาดตะกร้อนั้นเริ่มจากแรกๆเขาทำยังไงกันเดี๋ยวเราตามไปดูในคลิปเลยครับผม เราต้องวอร์มร่างกายก่อน นะครับ น้องสาวนะครับส่วนอื่นน้องสาวก็ต้อง ยืดขามาข้างหน้าสองข้าง หุบเข้าหากันแล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้า ใช่ค้างไว้นะครับ ประมาณสัก3 ชั่วโมง โอเคนะครับถ้า3 ชั่วโมงตายนะครับผมโอเคนับ1 ถึง 10ในใจครับ โอเคเยี่ยม ทีนี้น้องก็เอาขาไปฝั่งนู้นนะครับเอาขาไปฝั่งนู้นแล้วก็หดขาฝั่งนี้ หดขามาหดขาเข้าในใช่แล้วก็เอาขาฝั่งนู้นยืดไปที่ข้างใช่ครับ เอาตัวลงไปครับเอาหัวลงไปที่หัวเข่าใช่ อ๋อแล้วทำฝั่งนี้ด้วยทำฝั่งนี้ด้วย หดขาฝั่งนู้นเข้ามาหดขาฝั่งนู้นเข้ามาใช่นี่นะครับผม นี่คือเป็นท่ายืดของผู้หญิงนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็ยืนขึ้นครับยืนขึ้น ยืนขึ้นนะครับ เอาขาลงไปข้างล่างเอ้ยไม่ใช่เอามือลงไปข้างล่างนะครับผม ใช่ครับ ขาชิดครับขาชิด เยี่ยมมากครับผม เยี่ยมมากนะครับเอาขากลางครับทีนี้ขากลาง กางแขนขึ้น เอาครับกางแขนครับไม่ชูครับผมโอเคนะครับกางแขนครับแตะสลับครับแตะสลับ หนึ่งกางแขนขึ้นก่อน กางแขนแบบนี้นะครับ ใช่กางแขนแบบนี้เอาแตะครับแตะ หนึ่งกางแขนขึ้นไป <laughs> เอาแตะครับแตะฝั่งนี้อีกสองกางแขนขึ้นไป แตะครับสามทำแบบนี้ 4,000 ครั้ง โอเคเยี่ยมเสร็จแล้วนะครับผม โอเคทีนี้เราก็มาเริ่มทำความรู้จักลูกก้อนก่อนจับลูกก้อนขึ้นมาครับ เอาตามลูกก้อนดูครับชื่ออะไรครับ โอเคครับลูกก้อนไม่มีชื่อนะครับลูกก้อนมีทั้งหมด12รูนะครับนับดูครับครบไหม ถ้าไม่ครบแปลว่าลูกก้อนบูดนะครับ ครบครับโอเคครับ ครบแล้วอย่าเลิกนะครับ โอเคนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเรามาเริ่ม อาจจะมากัน เรามาเริ่ม ข้ามขากันเลยนะครับผม สวยตรงนี้ แต่ว่ามันจะปรับโฟกัสไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ โอเคก็ไม่เป็นไรครับได้เอาน้องสาวยืนตรงนี้ครับ ยืนตรงนี้นะครับลูกตะกร้อวางไว้พอทำให้มัน ทำสวยๆก็พอครับอย่ามารับหลังเลย เยี่ยม ฝึกขั้นตอนแรก ข้ามขาก่อนนะครับกลับตัวก่อนกระโดด กลับตัวไปข้างหลังนะอ๋อยืนฝั่งนี้ดีกว่า ยืนห่างข้างนะครับ กลับตัวไปฝั่งนู้นนะหนึ่งสองสามเยี่ยมนะครับนี่คือการฝึกกลับตัวนะครับสำหรับคนที่กลับตัวไม่ได้เราใช้แขนเหวี่ยงนะครับกางแขนขึ้นมา เหวี่ยงแขนไป พอเราใช้แขนเหวี่ยงมันจะพาตัวเราไปด้วยนะครับลองดูนะครับ เนี่ยครับ เราฝึกกลับตัววันนี้ก่อนสัก 4,000 ครั้งครับเอาไป ครับผม ครับผม อันนี้กลับตัวครึ่งรอบเดี๋ยวมันจะกลับตัวเต็มรอบให้ดูนะครับกลับเต็มรอบสมมติว่าน้องสาวยืนอยู่ตรงนี้นะ หมุนแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมก็ดูนะดูบังเอียดก่อนดูบังเอียดก่อน นี่สมมติว่าบังเอียดหันหน้ามาฝั่งนี้นี่คือการกลับตัวเต็มรอบ ได้ไหมกลับตัวเต็มรอบ ประมาณนั้นลองยืนดูครับน้องสาวสาธิต ครับ เอาหมุน โอ้โหสุดยอดมากครับเยี่ยมมากสุดยอดไปเลย โอเคนะผมเมื่อเราฝึกกลับตัวได้แล้ว ทีนี้เราก็ คือเราไปแบบเร็วๆเลยครับเพราะว่าน้องสาวเขาหัวดีนะครับเป็นคนแรงเก่งนะครับผมเราก็ ยกมาครับยกขามาข้างหน้า ถนัดเท้าไหนครับ ข้างขวา ยื่นซ้ายออกไปนะครับยื่นซ้ายออกไป แล้วก็ อะไรวะ โอเคแล้วก็ทีนี้น้องก็ เตะไปปุ๊บ เยี่ยมเยี่ยมดีมากดีมากเอาใหม่ อันนี้นะมันจะรับปั๊บปั๊บ โอเค ทีนี้เราก็ฝึกแบบนี้ไปสัก ต้องดัก เป็นอะไรวะทำมันดับไปวะ โอ้โห ขาดทุนแล้วเรา มันเป็นโหมดถ่ายรูปนี่วะ แย่สัส เยี่ยมเลย ดีโอลูกใช่แล้วลูก เยี่ยม โอเคนะครับ ข้ามขานะครับคือเอาขาข้างนี้เหยียดแล้วก็เตะมาฝั่งนี้ครับ ใช่เยี่ยม เอาหันข้างหันข้าง หันข้างนะครับ ขาข้างนี้ฟาดนะครับปั๊บ ครับกลับมาโอ้โห ขยายพื้นที่ขยายพื้นที่ ที่มาฟาดโอเคเยี่ยม เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันนะครับ เพื่อว่าให้ มันมีที่ค้ำเดี๋ยวบังลิกใจเย็นครับบังลิก โอ้ยครับโอ้ยบังลิกโชว์ปล่อยของแล้วครับตอนนี้ เนี่ยเดี๋ยวน้องสาวอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเอ้ยบังลิกใจเย็นบังลิกเอ้ยใช่แจ็คบังลิกใจเย็นตรงนี้เห็นไหม ก็เห็นอยู่นะตรงนี้เนาะเดี๋ยวน้องสาวมายืนตรงนี้ครับน้องสาว ยืนเอาขาที่ถนัดค้ำไว้ เห็นไหม เห็นนะ เดี๋ยวไปถ่ายจากฝั่งนู้นดีกว่าบังลิกเนาะ บังลิกเวียนจังเลยเว้ยโอ้ยตายตายเวียนจัง โอเคเหลี่ยมนี้สวย ใช่เหลี่ยมนี้สวยเอาน้องสาวอยู่ตรงนี้นะข้างหน้าบางอย่าง นี่นะเห็นไหม เยี่ยม เยี่ยมเลยเอาฟาดไปปุ๊บ เออดี เอาฟาดไปปุ๊บ เออดีฝึกแบบนี้แล้วทีนี้บังเอียดจะรัดไอ้น้องสาวข้ามขาเลย มาน้องสาวมาข้ามขาเลยมา เร็วเลยไปแบบรวดเร็ว เพราะว่าคนเก่งไปเร็วได้นะน้องๆวางไว้พอเป็นพิธีให้หน่วยๆโอเค นะครับทีนี้ เดี๋ยวจะ โอเคนะน้องสาวนะทีนี้ก็ยกขา นี่นะยกขานะครับ ยกขาแล้วก็ ตอนที่เรากระโดดขานี้ข้ามไปฝั่งนี้รู้จักกิ้งของแก้วไหม กิ้งของแก้วแบบนี้ ใช่ใช่ คือแบบนี้มันจะเข้าใจง่ายนะผู้หญิงมันจะเข้าใจง่ายยกขานี้ไปแล้วก็กิ้งของแก้ว นะ ไม่ใช่ขานี้ไม่ต้องลงนะครับ ขานี้ไม่ต้องลง ยกขา กิ้งของแก้ว ใช่ใช่เก่งเก่ง เก่งมากเลยใช่ไหมดี มีน้ำกี่ขวดครับ ถอยรถไปซื้อมาอีกหลวงได้ไหม ไอ้หาว่ะโอเคต่อไป ยกขาขึ้นกิ้งของแก้ว เยี่ยมเยี่ยม เห็นไหมน้องๆสำหรับคนที่ยังข้ามขาไม่ได้นะครับก็ให้ทำตามน้องสาวนะครับโดยการกิ้งของแก้วนะครับคือกิ้งของแก้วคือแบบนี้นะครับหันหลังนี้ ยกขาขึ้นไปนะครับน้องสาวยกขาขึ้นตามมา หยับมานี้เลยโอเค นั่นนะสวยแล้วโอเคยก ให้ได้ยกมาอีก สวยตึงไว้ กิ้งของแก้วพร้อมไหม กิ้งของแก้ว ใช่เห็นไหม วันแรกนี่คือวันแรกนะครับของน้องสาวนะครับ วันแรกที่กระโดดข้ามขานะวันแรกปุ๊บกระโดดข้ามขาได้เลยครับ เพื่อให้เป็นการอัปเดตให้ดีขึ้น เราก็เริ่มยกขาให้สูงขึ้น ระดับเข่าทีนี้กิ้งของแก้วให้สูงขึ้น อ๋อเห็นไหม นี่คือเคล็ดลับในการกระโดดยาง มันก็จะกิ้งของแก้วได้สูงขึ้นเอาน้องสาวหันก้า ยกขาสูง กิ้งของแก้วกระโดดข้าม ยกขาสูงอีก ใช่แบบนั้นแหละยกขาสูงยกกิ้งของแก้ว
โอเคนะ ได้ไหม
เออ
ว่ามันไม่ได้
เอาพยายามไม่ได้เพราะมันไม่ง่ายแล้วก็มันไม่ยาก ทำครับน้องสาวฝึกครับ เอาใช่ ยื่นขามาหน้ากล้องเลย ใช่เอาหันข้างปั๊บยื่นแก้วสูง ใช่ ทีนี้ก็ฝึกแบบนี้นะครับน้องสาวดูนะดูเหยียด ยกขาไป แขนเวียงด้วยนะแขนเวียง ดูก่อน ยกขาไปแขนเวียงยื่นแก้ว ปั๊บเห็นไหม ไม่ใช่ครึ่งรอบนะครับ โอเค นี่ตอนนี้น้องสาวก็ได้ระดับกิ้งของแก้วไปแล้ว เดี๋ยวบังเอียดให้น้องสาว หัดฟัดครึ่งรอบนะครับหัดฟัดครึ่งรอบลูกล้อแควนนะครับโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยเพื่อเป็นการไม่ไกลเสีย เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราตามไปดูกันเลยผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูน้องสาวนะครับฝึกฟาดครึ่งรอบกันนะครับโดยการฝึกลูกตะกร้อแขวนนะครับผมโอเคไปดูกัน น้องสาวนะครับ การฟาดครึ่งรอบนะครับ ยกขวายกซ้ายขึ้นไปก่อน แล้วก็พอระวังซ้ายปั๊บขาขวาเตะแบบนี้นะครับเป็นไหมครับ ไม่ยากไม่ยากยกซ้ายนำก่อนนะยกซ้ายนำซ้ายต่ำขวาควาดโอเคนะ ลองดูครับมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ ตามนะครับ ยกซ้ายไป ซ้ายลง ขวาควาดอย่างนี้ มันจะฝังนะครับน้องๆ ลองครับลองดูครับ โอ้โห นี่เขาเรียกว่าจัดเลย ดีครับดีมาก ดีครับลูกโก้ค้างเลยครับ ไอ้ที่ของแก้วของแก้ว มี เตะเลยมั้ย ยกซ้ายซ้ายตั้งขวาวาด ไม่ใช่เตะขึ้นนะเตะหลังลูกนะ น้องๆทุกคนนะครับพยายามเตะหลังลูกนะครับไม่ใช่เตะเสยขึ้นแบบนี้นะ ไม่ใช่เตะแบบนี้นะเตะแบบนี้มันไม่ตรง เราต้องเตะหลังลูกแบบนี้ แบบนี้ ขาเหรอ โอเคนะครับ ตอนนี้ลูกก็2หน่วยนะครับเลเวลเยอะ โอเคน้องสาววาดครับ โอ้ยสาว
เดี๋ยวนะมัน
ซ้ายยกมาก่อน ใช่ดีเยี่ยม กลางอยู่แล้ว เยี่ยม ทางหวยนะครับ ทีนี้ก็เพิ่มระดับความสูงขึ้นไปนะครับน้องๆ ได้ไหมระดับนี้เตะถึงไหม เดี๋ยวมาดูแป๊บนึงครับ เดี๋ยวมาดูน้องสาวเตะระดับนี้กัน นะครับน้องๆเอาละครับน้องสาว เตะเลยครับ โอ้ยยังถึงอยู่ ยังถึงอยู่ นี่บังเอียดยังไม่ให้น้องสาวกระโดดนะครับมาขึ้นไปอีก เพื่อกระโดด เอาถึงไหมตรงนี้ ถึงไหมครับตรงนี้กุมมือก่อนเอามือกุมดูก่อน สูงแรงเนาะ เอาครับไม่ต้องเข้ามานะครับคุณท่านผู้ชมครับต้องเข้ามาออกไปเลยครับ ออกไปเลยครับ กล้ามันเกะกะครับ เอาครับน้องสาว น้องสาว ลองไม่กระโดดดูก่อน ย่างซ้ายไปยกซ้ายแล้วก็วางซ้ายแล้วก็เตะเลยครับ นี่แบบนี้ครับ ปั๊บยกซ้ายไปวางปั๊บ บางเอียดก็ไม่ถึงนะบ้าแล้วโอ้ย กระโดดเลยกระโดดเลยแบบนี้นะน้องสาวทีนี้ถ้ากระโดดถึงแน่นอนนะครับกระโดดนี้เลยครับ ฮะ ได้ไหม เออ เอาน้องสาวโอเคนะ ถึงไหมน้องสาว โอ้ไงเอา กระโดดตีเลยนะน้องสาวนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ กระโดดเป็นยางเลยเธอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูบางเหยียดดูบางเหยียดนะครับ เห็นไหมครับ เวลาผู้หญิงว่าตะกร้อจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ แบบนี้ครับเวลาผู้หญิงว่าตะกร้อแบบนี้ครับน้องสาวยกซ้ายไปก่อน ยกซ้ายนำแล้วก็ขวาตั้งแบบนี้ครับ เอา เดี๋ยวมัดใส่เกือกก่อน มัดใส่เกือกก่อน ใส่เกือกหล่นใส่เกือกหลุด เอา กระโดดเตะเลยกระโดดกวาดเลย โอ้ยกินของแก้วแล้วเรา สูงเกินสูงเกิน เอาลงมาอีก นี่นะ เอาแบบนี้นะ ดูทำได้ไหมแบบนี้ ได้ไหมแบบนี้ ได้ไหมเข้าใจไหม เอาดูว่า แบบนี้ได้ไหม ว่ายกซ้ายเตะขวา ได้ไหม นี่ลองดูนะครับ ไม่ใช่ยกซ้ายไปก่อน ยกซ้ายไปก่อนกระโดดไปนี้ยกซ้ายไปปึ๊บ แบบนี้ ได้ไหม ใช่ ยกซ้ายขึ้นไปปั๊บแล้วก็เตะ ถูกแล้ว นั่นแหละพนันแหละถูกแล้ว พนันแหละถูกแล้ว แล้วก็ยกให้สูงหน่อยนิดนึงแล้วก็เตะ วันนี้เตะก้าล่างก่อนก็ไม่เป็นไรครับพอเรากระโดดสูงเดี๋ยวมันก็เตะเต็มเองครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็นผือบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง ดีใจ ดีใจเตะถูกลูกแรก โอเคเอาอีกเดี๋ยวแป๊บนึง กล้องฝั่งนี้ไม่สวย นี่สวยกว่าโอเคเอาน้องสาวเตะครับ ใช่เยี่ยม ยอดดีมาก เอาแบบนี้ได้ไหมได้เนาะเพราะว่าขึ้นไปนิดเดียวเองโอเค นะครับ รถปนันและทุกแล้วเอาใส่กันมาก่อนเนี่ยโดยทุกเดี๋ยวนี้ เริ่มนะครับ ถ้าทำแบบนี้อีก3 ปีนะครับก็เตะถูกครับ3 ปีไม่โฟกัสเลยเว้ยว้าว เว้ยเฮ้ยเปลี่ยนฝั่งอีก เปลี่ยนฝั่งอีกเพื่อมันให้โฟกัส โอเคเอาฝั่งนี้โฟกัสดีกว่าเอาน้องสาวฟาด เหมือนเดิม เดินไม่ถึงครับเดินไม่ถึงซ้ายเลือกรุดซ้ายเลือกรุด เอาครับ เยี่ยมยอดเตะแบบนี้ผมเอาลงไม่ได้ครับ 1 2 3 1 2 3 ปุ๊บ เดินป่าเดินป่า เดินป่าเดินป่า ไม่คุยจำมาเลย เยี่ยมขวาปนันและให้เต็มๆไปเลย เหนื่อยด้วยลูกโก้นี้เลยครับ โอเค ก็เท่านี้ก่อน นะครับ สำหรับคลิปแรก ก็ไม่ใส่เยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยววันหลังก็จะไม่มาแล้วนะครับเพราะว่าจะเจ็บขานะครับสำหรับน้องๆที่ฝึกฟาดตะกร้อคนใหม่ๆก็จะรู้ดีนะครับถ้าฝึกฟาดแรงแรกเราจัดไปเยอะเราก็จะเดี๋ยวเส้นทรงผมนิดนึง โอเครอโอเคครับผมเดี๋ยวมันก็จะเจ็บปวดนะครับก็เลยจะทำให้หยุดพอหยุดปั๊บมาเริ่มใหม่ก็เหมือนนับหนึ่งใหม่นะครับโอเคสำหรับครับ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับให้น้องสาวหรือว่าน้องบีบี Channel ฝากช่องนิดนึงครับผมเพราะน้องเขาทำ YouTube อยู่ด้วยสำหรับคนที่ชอบผลงานของน้องบีบีหรือว่าน้องสาวไอ้ ก็เข้าไปติดตามได้ฝากช่องเลย
ก็สำหรับช่องสาวนะคะ ก็เป็นช่องของ BB Channel นะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามช่อง B ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ถ้าใช่กด
แชร์
ถ้าคุณแกอย่าลืมซับตะ
ใคร
แล้วพบกับบังเอียดและน้องบีได้ไหมน้องบีไม่รู้มาเลยไหมแต่ว่า ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ